สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ Fortuner ปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Legender นะฮะ คันนี้มา wrap หลังคานะครับ เป็นหลังคาดำเงานะฮะ สไตล์ BlackTop ฮะ นี่ฮะ งานสวยๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ จากอาริคานะครับ ตัวใหม่เลยนะฮะ บางคนเรียกอาริคานะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านข้างด้วยนะครับ พร้อมกับด้านบนใกล้ๆเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการ wrap เนี่ย wrap ปีกนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวด้านข้างนี้นะครับ ลากยาวไปนี่ฮะ ยาวมานะครับ ลงมาถึงด้านหน้าเลยนะครับเขาเรียกว่าเสาหน้านะฮะตรงนี้ฮะ ด้านเสาหน้าลากยาวไปครับ ด้านบนฮะ ไล่เรียงไปนะครับ สไตล์ BlackTop นี่ฮะ เป็น BlackTop เลยนะครับ เงาวิ้งเลยนะฮะตัวนี้ฮะ ฉ่ำมากๆครับ นี่ฮะ ดูใกล้ๆนะครับ เรียบเนียนไปเลยนะครับ ยาวไปเลยนะฮะ ถึงด้านหน้าเลยนะครับ เงาวิ้งเลยนะฮะตัวนี้ รวมถึงเก็บงานด้านใต้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าด้านใต้เราเก็บไปเรียบร้อยเลยนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ ที่จะติดตั้งนะครับ ตัวหลังคา BlackTop นะครับ หรือเป็นการ wrap หลังคานะครับ สไตล์ดำเงานะฮะ สวยๆแบบนี้เลย ดูดุดันนะครับ ดูนะฮะ ลากยาวไปตั้งแต่เสาหน้าตรงกระจกเลยนะฮะ ตรงนี้ฮะ ลากยาวไปตลอดเลยนะครับ ถึงด้านหลังนะฮะ ด้านบนเป็นแบบนี้ฮะ BlackTop ท่านใดใช้ Fortuner อยู่นะครับ สนใจที่จะ wrap แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ